และก็ถึงตำแหน่งสุดท้ายนะครับตำแหน่ง jungle ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นแพะรับบาปไม่ว่าจะเกมนำเกมตามเกมชนะเกมแพ้ทำอะไรก็ผิดอยู่เฉยๆก็ผิดยังไม่ได้ฟาร์มยังโดนด่านะครับจบเกมไปยังงงอยู่เลยเอ้ากูผิดอะไรเล่นให้ดีกับเล่นให้เก่ง EP นี้อยู่กับตำแหน่งที่เรียกได้ว่าอธิบายยากอธิบายยากมากนะครับเพราะว่า jungle เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่าต้องดูภาพรวมของทีมนะครับไม่ได้มีอะไร fix ตายตัวนะครับเลือกให้เก่งมองให้ขาดแล้วก็อะไรที่ทำไม่ได้พยายามไปทำอีกสิ่งหนึ่งนะครับไปเดี๋ยววันนี้เราจะเลือกฮีโร่เป็นซินเนเทียนะครับสำหรับไอเทมซินเนเทียเนี่ยจริงๆมันมี2สายนะครับสายธนูกับสายดาบนะซินเนเทียเนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่เอาไว้หยิบตอนที่มีตัวแท้งเยอะๆนะครับแต่วันนี้เป็นตัวที่ผมชอบผมก็เล่นหมดไม่สนอะไรนะครับไอเทมก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนว่าสายดาบกับสายธนูมันต่างกันยังไงนะครับสายดาบเนี่ยมันจะ damage แรงกว่าสายธนูเยอะมากนะครับเพราะว่าดาบเนี่ยบวกทั้งเจาะเกราะแล้วก็พลังโจมตีนะครับแต่สายธนูเนี่ยมันจะดูดเลือดเยอะแล้วก็ตีไวแต่ตีเบาสำหรับใครที่กำลังหัดเล่นก็แนะนำให้เล่นสายธนูมันจะคุมเลือดได้ง่ายกว่าทั้งสองสายใช้ rune เดียวกันนะครับ Awake 10 Spirit 10 แล้วก็ Dragon Claw นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้ส่วนวิธีเล่นจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูในเกม
ยินดีต้อนรับสู่
นะครับสำหรับการเล่นป่าเนี่ยหลักๆคือการวิเคราะห์นะครับตำแหน่งอื่นอาจจะแค่ชนเลนไปแต่ป่าต้องดูทั้งหมดนะครับดูภาพรวมนะครับเปิดมาที่ฮีโร่ก่อนเลยนะครับดูว่าฮีโร่แต่ละเลนเนี่ยมันเป็นตัวประเภทไหนนะครับอย่าง
ROV
valhein เนี่ยเป็น carry ตัวต้นเกมนะครับอย่าง offlane เขาเป็นใบจันเนี่ยเป็นตัวกลางๆต้นกับกลางนะครับ late ก็
ตอนนี้ เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วนะ
เฉยๆนะแล้วก็อีกนิดเนี่ยก็เป็นตัวต้นนะครับนาคอสก็ค่อนข้างจะเร็วนะต้นเกมเหมือนกัน ประเมินนะครับประเมินฮีโร่ดูว่าเป็นตัวแบบไหนระยะเวลาประมาณไหนนะครับแล้วเราจะได้รู้เวลาเล่นนะ โอเค
เลือดของคุณ
ถามว่ารู้เวลาแต่ละตัวไปทำไมครับจะได้รู้ว่าต้องไปเล่นกับใครต้องไปแก๊งใครนะ
เลือดของ มันกำลังระ
และนี่หลายทีแล้ว หลายทีแล้ว ใจเย็นครับผมใจเย็นครับขอโทษครับ นาคอสป่าเห็นไหมเมื่อกี้ใต้เท้าป่ามี buff อะไรครับนาคอสต้องกดดูด้วยมี buff แดงเห็นไหม แต่ว่าเขายังไม่ได้เอา buff ฟ้านะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคอยสังเกตนะครับปกติป่ามันชอบมาแท็กกลางอยู่แล้ว
อยากมาด้วยกันไหม
ต้องหัดดูได้เลื่อนจอไปดูถึงเราจะตายช็อตนั้นก็ต้องเลื่อนไปดูเพื่อให้รู้ว่าเริ่มไหน แล้วก็อีกเวลาที่ต้องจำก็คือเวลาเล่นป่าต้องจำเวลาคือ2นาทีประมาณ2นาที10วินะครับ
เลือดของคุณ มันกำลัง
นั่นคือ buff ตัวแรกของป่าฝั่งตรงข้ามจะเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับ จะเกิดอีกรอบหนึ่ง
เลือดของ
อันนี้ โอเค นี่เพื่อนตายก็มารับ wave หน่อย
ฉันเคยมีครอบครัว
อะไรอ่ะ ใจเย็นๆสิเพื่อนโอ้โห อ่ะอย่างเงี้ย mage เราตายนะครับมังกรเนี่ยถ้าไป trade เสียเปรียบมากเพราะว่าฮีโร่อย่างที่ผมบอกไปฮีโร่เขาเป็นฮีโร่ต้นเกมนะครับบวกยาก ของเรา off เป็นทาร่า mage เป็นคิกซี่ carry เป็นตีรี่2นาที10วิแล้วครับ
สา
เห็นไหม
ฆ่ากันเอง
เนี่ยจำเวลานี้ไปเลยเวลาเล่นป่า
ของคุณ
ต้นเกมสู้ไม่ได้ก็พยายามหาอย่างอื่นทำให้ฝั่งเล่นลำบากที่สุดนะครับ
มันกำลังเรอะ
อย่างซินเนี่ยไม่ใช่ตัวที่แก๊งเก่งเหมือนพวกนาคอสนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็จะลำบากนิดนึงต้นเกม
คุณ มันกำลังเรอะ
ไป trade กับแวน trade กับอิกนิด trade กับ นาคอสเนี่ยลำบาก แต่สิ่งที่เราทำได้คือ รับ wave
An enemy has been defeated.
รับ wave ไปก่อน
เลือดของคุณ
โอเค
มันกำลังระอุ
อิกนิดค้ำสุดเลยอ่ะ แล้วนาคอสยังบวกอยู่นะครับ ประมาณ 30-40 วินะครับ buff ถัดไปมันจะเกิดนะครับ
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ขอแลกเลือดก่อนครับไม่งั้นล้มครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
อ่ะพยายามหาอะไรทำก็ได้
โหดเกิน
ให้ต้นเกมเราอะไม่หนักมาก เพราะตัวเรา late ถ้า late game ไงเราก็ได้เปรียบครับ นี่ผมพยายามจะป่วนนาคอสให้มากที่สุดนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าสายธนูมันเบา แต่ว่ามันมี sustain ที่เยอะกว่าสายดาบ
ฝันของฉัน
ถ้าใครที่แบบกำลังหัดเล่นซินใหม่ๆแนะนำให้เล่นสายธนูก่อน
ยังยาวนานมากเลยล่ะ
เพราะว่ามันจะกะเลือดได้ง่ายกว่า และข้างล่างบวกแล้ว เนี่ยจริงๆตอนนี้มันมี2 choice ให้เราเลือกนะ
เลือดของคุณ
ว่าเราจะ ไปเก็บแวน ฮีโร่ต้นเกมไหมนะครับ จริงๆวิธีตัดสินใจว่าจะมาหรือไม่มาให้ดูจากว่าเพื่อนเราไหวอยู่ไหม ถ้าตัวต้นมันไม่สามารถกดตัว late เราได้ ก็ถือว่าเราประคองแล้วก็ทำอย่างอื่นไปได้อยู่นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอุ๊ยโอ้โห มีคนแอบอยู่ในพุ่ม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค อาจจะแวะมารับตัว late เรานิดนึงเพื่อให้เขาฟาร์มง่ายฟาร์มสบายนะ อ่ะ10 วินะครับ ดูนะครับใน map 8 buff ฟ้ากำลังจะเกิดเห็นไหม
รสชาติดีจัง
buff ฟ้าเขากำลังจะเกิดครับ แต่อย่างเงี้ยเวทไม่ได้แล้ว เพราะว่า mage เขาคุมดีมากเขาดูตลอดเลย
อยากมาด้วยกันไหม
เพื่อนกลับมากลางทันไหมอ่ะเพื่อนกลับมากลางทันแล้วก็ไปรับ
ถอย
wave เหมือนเดิมนะครับ
เลือดของคุณ
เอา run เขาเรียกว่า
มันกำลังระอุ
run buff run buff ใหม่ อย่างที่ผมบอกไปว่า buff ตัวแรก objective ตัวแรกสำคัญคือมังกร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจม
หลังจากนั้นคือ Dark Slayer รัวๆนะครับผมข้างล่างเนี่ยเราสู้ยาก
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เพราะเขาต้นหมดนะครับ แล้วก็เล่นเลนตรงข้ามก็ได้นะครับ
โจมตี
ตีป้อมก่อน กดแรก
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ดึงกลับมา โอเค เวลาเล่นป่าต้องประเมินนะครับว่า ยังไงถึงจะคุ้ม ฮีโร่อย่างเราไป trade น่าจะลำบากโหแต่เหมือนเขาจะเข้าข้างในต่อเลยเนี่ย เขาเป็นแวนนะ ยาวเลยเขายาวเราก็ไปต่อครับ
เลือดของ
อย่าเสียฟรีนะ ต้องได้อะไรกลับมาบ้าง
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
ไม่จำเป็นต้องไปแบบเอ้ยข้างล่างสู้ไม่ได้ แล้วเราต้องไปให้ได้
รสชาติดีจัง
คือคำว่าสู้ไม่ได้อะมันก็สู้ไม่ได้วันค่ำครับ แค่พยายามหาอะไรก็ตามที่มันมาทดแทนในสิ่งที่สู้ไม่ได้ให้ได้ แต่ตอนนี้ข้างล่างอะผมรู้ยังไงก็สู้ยาก
ปีศา
ผมเลยไป trade ข้างบนแทนนะครับ แต่ป้อมกลางนี่สำคัญนะ ต้องกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลำบาก แตกไม่ได้นะ ยิ่งตัวเรา late อ่ะทีเนี้ยพอกลางๆเกมเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเปิดดูนะครับ
ตอนนี้แข่งเลือดกันแล้วนะ
สกอร์เปิดดูเงิน ตอนนี้valhein 3,900 ซีรีส์เรา 3,100 นะ เงินห่าง 800 ถ้าเรามีตังค์เอาตังค์ที่เรามีมาเล่นกับเพื่อนบ้างครับอย่างช็อตนี้ผมพยายามจะ มาเล่นกับเพื่อนบ้างโอ้โหแล้วเพื่อนดูดโหดจัดดูดอย่างนี้เลยเหรอวะ พลิกไปดูดอย่างนี้เลยเหรอวะได้เหรอวะ ปึ๊บ แปะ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  ไปกันหมด โหช็อตเมื่อกี้ตกใจเลยอะไรวะ
เลือด
เอานี่อะไรอ่ะ นี่ห้าวไปปะเนี่ยป้อมกลางสำคัญนะครับป่าจะเล่นง่ายเล่นยากป้อมกลางนี่สำคัญมากถ้าป้อมกลางไปไวป่าอยู่ลำบากนะครับ เราก็ต้องปกป้องป้อมกลางของเรา นั่นคือชีวิตของเราเลย นะครับ โอเค ตีไปตีไป
เลือดของคุณ
เรียบร้อยนะครับไปก่อน ไปก่อนนะไปก่อนนะอ่ะเงินเรานำแล้วครับเห็นไหม wave เข้ารับ wave ครับ ป่าไม่ได้รวยจากการฟาร์มในป่านะครับรวยจากการมา tag นะครับ
เลือดของคุณ
คือป่าตาไหนที่แบบเอาแต่อยู่ในป่าไม่ออกมาเลยยังไงก็จะจนกว่าป่าที่เขามา
มันกำลังระอุ
tag wave นะ อ่ะคอยดู map นะครับ ตัวเราเป็นตัว split เก่งเพราะฉะนั้น 1-1 ตอนนี้เราได้หมดนะ
ไร้ทางสู้
ได้หมด แล้วก็ว่างๆตอนนี้เขากดดันอยู่ในป้อมแล้วก็
รสชาติดีจ้ะ
ดูเวลาดู Objective แต่ที่ผมบอกว่าสำคัญคือ Dark Slayer นะ
รสชาติดีจ้ะ
ดูครับนาคอสไป buff ฟ้าเกิดตัดให้หมดนะครับทำให้เขาเล่นยากที่สุดอันนี้สำคัญมาก ต้องทำให้เขาเล่นยากที่สุด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วก็เวลาเกมได้เปรียบจะได้เปรียบต้อง Dark นะครับถามว่าถ้าได้มังกรได้ไหมก็ได้แต่อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะว่ามันจะอีกฝั่งถ้าเขาได้
ครั้งหนึ่ง ฉันเคยมี
Dark เนี่ยเขาจะใช้ Dark ดันกลับมานะครับ
เลือดของคุณ
ถ้าให้ดีเนี่ยเลือก Dark ดีกว่า ปกติผมจะเลือกมังกรแค่ตัวแรกเลยหลังจากนั้นคือไม่เอาแล้วอุ้ย
ไม่อยากจะเชื่อ
โอเคเล่นได้อยู่
ปีศาจ
อันนี้ผมจะไม่ได้เน้นวิธีการเล่นซินนะให้ทุกคนดูวิธีการเดินมากกว่า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยววิธีการเล่นตัวนั้นตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้ EP ถัดๆไปแล้วกันครับเดี๋ยวนะผมจะพยายาม ตัดป่าฝั่งตรงข้าม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือวิธีเล่นป่าให้เก่งกับป่าฝั่งตรงข้ามง่ายที่สุดคือทำให้เรารวยกับเขาให้ได้ นี่เวฟเข้าไปแล้ว วิธีทำไงให้รวยกับเขาคืออะไรที่เขาต้องใช้อ่ะ
เลือดของคุณมันกำลังระอุ
buff ฟ้า buff แดงคีปงคีป่าตัดไปให้หมดแล้วเราจะรวยกว่าพอรวยกว่าเราจะเก่งกว่าเองครับ
ตอนนี้ เราเชื่อมสัมพันธ์ของเลือดกันแล้วนะ
เฮ้ย carry เราโดนโอ้โห อย่าอึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเอาแล้วไงปึ๊บ
ของคุณ
ยกสวยจัด
จงเป็นของฉันซะ
เกินไปเกินไป เห็นไหมว่าฟ้าเขาเกิดแล้ว5 4 3 2 1พอเราได้ Dark อะครับเลือก wave อะแทบจะ ไม่ต้องกังวลเลยเห็นปะเนี่ยดันเข้ามาอีกแล้ว ซ้ายก็มาขวาก็มา คือนาคอสตาเนี้ยบอกเลยว่าไม่ได้ buff ครับ
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
แล้ว wave เข้านะครับผม
กลับไปกันบ้านก่อน
มาดิเดินเข้ามาโดดมา Stella Go Plus ร้านเติมเกมที่มักไว้ใจ ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ PC เกมมือถือไหนๆ Stella Go Plus ก็สามารถเติมได้ทั้งนั้น ใครสนใจสามารถสแกน QR Code หรือทักไปที่ Inbox Page ได้เลย ชาวเกมเมอร์อย่างเราจะเติมเกมทั้งทีก็ต้อง Stella Go Plus กด Ultimate รัวๆปึ๊บ
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ปึ๊บอุ้ย ปึ๊บ มาเยอะมาเยอะไม่ได้ได้ป้อมขวาครับ ผมอาจจะไม่ได้เข้า fight เยอะเท่านาคอสแต่เงินเนี่ยมันจะห่างพอเงินมันห่างเนี่ยเห็นปะแล้วก็ถ้าเราชอบเล่นพวกตัว speed เก่งๆอย่างพวกซินอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเล่นเนี่ย สิ่งที่เราอาจจะด้อยไปก็คือเรื่องการเข้า fight เพราะฉะนั้นด้อยเรื่องใดเอาเรื่องอื่นมาซ่อมนะครับอย่างนี้เราได้ด้อยเรื่องเข้า fight เราอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับนาคอสอยู่แล้วนะครับแต่เรื่อง objective เราไวกว่าเพราะฉะนั้นก็เลือกทำในสิ่งที่ตัวเรามันเก่งนะครับไม่ใช่แบบเล่นซินปุ๊บอยากจะเข้า fight เอามากๆไม่เอาอะไรเลยอันนั้นก็ไม่ได้นะครับเลือกตัวยังไงให้เล่นอย่างนั้น10
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
วิ ฟ้าเกิดแต่ว่า
ฝากดูแลป้อมด้วย
wave ซ้ายเราตกนะครับแล้วก็ต้องไปรับก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่แบบจะเวทก็จะเวทอยู่อย่างเดียวเลยนะบางทีเราก็ ทำอย่างอื่นบ้างนะครับ แล้ว Dark จะเกิด11 วิผมว่าแวมน่าจะกลับไปแล้วนะ
ฉันเหลือตัวคนเดียว ไร้บ้าน ไร้ทาง
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เนี่ยถ้าเราได้ Dark ปุ๊บแล้วเราไปเอา buff ฟ้าต่อได้ถ้าทันนะ เห็นไหมตัวมันตี objective ไวมาก ไปครับ
สวย
นี่เขาตัดให้เราแล้ว
ปีศาจ ฆ่ากันเอง
ถอย
ตัดให้เราแล้วแล้วก็ให้เขาไป โอเควิธีชนะง่ายที่สุดเก่งง่ายที่สุดคือทำให้ตัวเองรวยและทำให้ฝั่งเขาจนครับ
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
นี่คือง่ายสุดแล้วแล้วก็เวลาปล่อย Dark Slayer ให้ดูนะครับ creep ที่ฐานเราดูนะครับถ้า creep เกิด
รวมตัว
เห็นไหม creep เกิดแล้วเนี่ยค่อยปล่อยนะครับไอ้
ฉันเคยมีครอบครัว
Dark ตัวนี้มันจะปล่อยเลเซอร์ไปมันจะได้ไป kill creep ฝั่งตรงข้ามพอดีนะครับ เนี่ยมันจะ kill พอดี มันจะได้ไม่สูญเสีย และตานี้ติด curse แต่เนื่องจากเราได้เปรียบเยอะก็ ติด curse คือติดสถานะผิดปกตินะครับ ไอ้นี่ มันจะทำให้เราสมมติเราได้ buff ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งจะตีเบาลงนะครับเหตุผลที่เขาทำอย่างนี้เพื่อให้ไอ้คนที่เกมตามมันจะได้มีโอกาสกลับมาบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้คนนำก็นำได้นู่นได้นี่ตลอดมันก็จะกลับมาไม่ไหว โอ้ดึงคมดึงคม แปะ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 เกือบล้มเกือบล้ม ปึ๊บ
เลือดของคุณ
แลกเลือดครับ ซีเนเทียเนี่ยถ้าจะกด
จงเป็นของฉัน
passive Blood Ritual ข้างบนเนี่ยต้อง kill ให้ได้7นะครับหรือไม่ก็สะสมดอกไม้นี่ Blood Bramble ให้ครบ7มันถึงจะกดได้นะครับ
ฉันเหลือตัวคนเดียว
โอเค
Super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
เห็นไหมอีกฝั่งคือ ไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับ เห็นไหมคือการเล่นป่ามันเหมือน ถ้าเกมนำก็เล่นง่ายเกมตามเล่นลำบากและป่าเนี่ยจำไว้เลยว่าเกมตามเมื่อไหร่เป็นถังขยะทันทีสรุปกันอีกทีนึงนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับป่าที่ดีคือป่าที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งแค่นี้เลยคือตำแหน่งอื่นเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่ 1-1 อย่างกลางก็ 1-1 กับกลางอาจจะมี 2-1 บ้างมี roam นะครับหรือ offlane ก็ 1-1 offlane ก็ 1-1 เช่นกันเพราะ 1-1 กับ offlane ด้วยกันหรือไม่ก็อาจจะต้อง 2-1 ระวังป่าหรือไม่ก็ carry ก็อาจจะเป็น 1-1 carry หรือไม่ก็ 1-1 2-1 กับ roam นะครับแต่ว่าป่าเนี่ยมันแตกต่างจากตำแหน่งอื่นมากเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่จะต้องดูภาพรวมทั้งหมดนะครับมันไม่ได้เป็นการ ใช้ skill play อย่างเดียวมันต้องเป็นคนที่มองภาพรวมเก่งๆจะต้องรู้ว่าเอ้ยฮีโร่แบบนี้ต้นเกมเราไหวไหมนะครับแวนอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นอะไรเราเป็นซีเนเทียอย่างเงี้ยต้นเกมกับแวนไหวไหมก็คือไม่ไหวไม่ไหวเสร็จทำยังไงไป wait ไม่ไป wait ก็ไป gank offlane gank offlane ไม่ได้เก็บ objective เพราะฉะนั้นป่าที่ดีเนี่ยไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเลยนะครับพยายามมองสิ่งต่างๆในเกมให้มันเป็นเหมือนเป็นกล่องอะอย่างสมมุติ offlane เป็นกล่องหนึ่ง mage เป็นกล่องหนึ่งcarry เป็นกล่องหนึ่งเวลาเราจะเล่นน่ะเราต้องเลือกกล่องที่ดีที่สุดในแต่ละจังหวะไม่ใช่แบบทุกครั้งเราจะเล่นเลือกกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งคือไป gank carry gank carry ตลอดมันไม่ได้นะฮีโร่บางตามันทำไม่ได้คือทำไม่ได้อย่างตาเนี้ยถ้าผมไปฝืน gank แวนอ่ะคือลำบากแน่คือฮีโร่ต้นเกมเราแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับยิ่ง gank ยิ่งซวยยิ่ง gank ยิ่งลำบากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ป่าจะต้องจำนะครับหลายคนถ้าไม่เคยเวทเลยนะครับ2นาที10วิเป็นเวลาที่ buff ตัวที่2ของป่าฝั่งตรงข้ามที่เขาฟาร์มตัวแรกนะครับจะเกิดมันจะเป็นอีกหนึ่ง option ให้คุณเลือกว่าถ้าไม่เข้า fight ก็ไปเวทป่าทำให้ป่าฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าเอ้ยถ้ากูไป fight ปุ๊บป่ากูโดนเวทแน่นอนทำให้ฝั่งเล่นยากให้อีกฝั่งกังวลแล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งทำยังไงก็ได้ให้เรารวยกว่าเขาแล้วก็อย่าติดแต่ฟาร์มในป่ายังไงก็จนกว่าเข้าเลนนะครับป่าใครจะดีกว่ากันขึ้นอยู่กับว่าใครเลือกดีกว่าแค่นั้นโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันด้วยว่า main ป่าชอบอะไรแล้วปัญหาของป่าที่ทุกคนเล่นเนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้เพราะว่าผมไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจการเล่นป่าใน EP เดียวคลิปเดียวได้เพราะมันเยอะมากมันเหมือนเราสอนเลือกอ่ะมันคือการสอนเลือกซึ่งมันสอนไม่ได้แต่ละตาหลายๆอย่างมันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่สามารถทำให้ทุกคนเห็นภาพทุกอย่างในตาตานั้นได้นะครับก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยว่าเล่นป่าเจอปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแก้แล้วกันนะครับแล้วก็ทำเป็นคลิป EP ถัดไปนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ไม่ชอบก็สัญญาว่าคลิปหน้าผมจะทำให้คุณชอบผมมากขึ้นกว่าเดิมให้ได้นะครับแล้วเจอกัน